คือหน้าเหี้ยมาก ขนาดแต่งหน้าเรายังหน้าเหี้ยเลยสิสิวมันขึ้นแบบว่า สะบัดอะ สวัสดีครับและนี่คือ JMY Journal กับวันที่ฝนตก แล้วก็ รองเท้าเละไปแล้ว ตอนนี้คือแบบด้วยความที่เมืองไทยอุ้ยเสียเสียวสายไฟมากเลยวะ คิดถูกหรือคิดผิดวะนั่งรถเมล์มาแล้วก็ ข้ามสะพานมา ตอนนี้คือกำลังจะไปบิ๊กซีนะฮะมาซื้อไข่เพราะว่า เอ่อที่ห้องไข่หมด เราไม่ได้อัดคลิปมานานมาก แล้วก็ <laughs> รู้สึก เป็นเดือนได้เลยนะ ถึงไม่ได้อัดคลิปเนี่ย อันนี้คือเพิ่งไลฟ์เสร็จแล้วก็เลยแบบว่า เออ ออกมาเลยนะ เพราะว่าแบบเสร็จงานแล้วก็ออกมาเลยไง ตอนแรกไม่คิดว่าฝนจะตก แต่ว่าพอเลิกงานปุ๊บฝนตกทันที โห น้ำตาจะไหล รองเท้าคือโอ้โหเละเลย เรื่องของเรื่องคืออีตรง ยางรองแก้วมันหาย ที่ไหนก็ไม่รู้ เป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเกิดอะไรกับกูวันนี้ อันนี้หมูผสมพันธุ์กับไดโนเสาร์ปะ คือราคาแพงมากกูจะบ้า คือมาไว้ของเยอะมาก ตอนนั้นมาประมาณทุ่มหนึ่งไม่มีของเลย ถูกต้องแต่ว่าตอนนี้มาแบบ ก่อนห้าโมงไงของเยอะมาก คือ เข้าฟู้ดแลนด์ เราเพิ่งรู้ว่า ของในฟู้ดแลนด์อะราคาดีกว่าที่บิ๊กซีเราคือแบบอย่างเช่นน้ำมันหอยคีโตใช่ปะปกติที่บิ๊กซีอ่ะจะอยู่ที่ประมาณเอ่อแปดสิบแปดบาท แต่ว่าฟู้ดแลนด์เนี่ยอยู่ที่แค่แค่ประมาณหกสิบห้าบาทมั้งคือราคาถูกกว่ามากๆอ่ะถ้าสมมติซื้อเอ่อ เอ่อน้ำมันหอยใช่ไหมบวกกับซีอิ๊วขาวคีโตอ่ะรวมกันแค่ประมาณร้อยนิดๆเองอ่ะ แต่ว่า บิ๊กซีขายแปดสิบแปดกับแปดสิบบาท คือเดินกลับมาสามซอยตั้งแต่ซอยเดอะสตรีทนะ วินหมด หลังเดอะสตรีทวินหมด เข้ามารัชดาซอยเจ็ดวินหมด ได้เดินกลับห้องค่ะทุกคน สบาย และป้ายอันนี้นะ มันมันเขียนว่าระวังหัวชนหลังคา คือหัวน่ะไม่ชนหรอกหลังคา แต่หัวจะชนป้ายแทน อันนี้คือยังเอ่ย กลับมาแล้วนะฮะ แล้วก็ แล้วก็ที่ติด Dead Cat เพราะว่าเปิดพัดลมเจาะหน้า คือไปบิ๊กซีเนาะวันนี้เอากล้องไปด้วย เพราะว่าคิดว่าเอ้ยวันนี้ต้องไปบิ๊กซีแล้วก็ต้องถ่ายคอนเทนต์ลง เพราะว่าไม่ได้ลงนานแล้ว แต่เรื่องของเรื่องก็คือไม่ได้เสียบเมมเข้ากล้อง ต้องถ่ายด้วยมือถือ นะจ๊ะวันนี้มา haul กัน ถุงใหญ่มาก ถุงสุดท้าย อันนี้ถุงที่มาจากฟู้ดแลนด์เลย วันนี้ไม่รู้ว่าอยากกินมากๆเลยนะฮะ ในตัวของ นัตโตะ ซึ่งนัตโตะเนี่ยไม่เคยกินมาก่อนในชีวิตเลย แต่เขาบอกว่าแบบกินไปเถอะเป็นพรีไบโอติกโปรไบโอติก ตู้เย็นมีมาแล้วนะคะ เป็นตู้เย็นที่ เอ่อผ่อน Shopee สิบสอง เดือน อืม แล้วก็อันนี้เป็นชาอูหลง ซึ่งเพราะว่าคือชอบกินชาอูหลง เนื่องจากว่าหนึ่งเลยเนาะเขามีคาเฟอีนทำให้เราตื่นเช้าได้ แล้วก็ทำงานไลฟ์สดกะเช้าตลอด แล้วคือแบบ energy บอมี oh my god จะตาย ก็ชาอูหลงช่วยชีวิตนะตอนนี้กินจนฟันเริ่มจะเป็นสีเหลืองแล้ว อันนี้ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะจ๊ะ แล้วก็ไปวัตสันมา เออ ไปซื้อ acne เออ hydrogel mask acne Poreless นะ ตอนนี้คือสิวขึ้นสะบัด แต่ไม่กลับไปหาหมอแล้วนะจ๊ะ เออ เอาวันนี้ข้างล่าง ข้างล่างนี่คือเต็มไปด้วยแบบว่าของมาร์คทั้งนั้น แล้วก็ของกินนี่คือเยอะมากนะจ๊ะ แล้วก็มีแก้วอันหนึ่ง แก้วอันนี้เอามาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ตัวนี้น่าจะประมาณราคา ยี่สิบสี่ บาท เป็นแก้วทรงเตี้ยนะ แต่คือซื้อมาเพราะว่าสั่งเมล็ดเจียมาแล้วแหละ อยากจะต้องกินเมล็ดเจียก่อนนอน เกลือ เกลืออันนี้ครึ่งกิโล อันนี้ซื้อมาเพื่อต้มไข่ หลังๆเนี่ยต้มไข่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันปอกยาก ก็เลยคิดว่าเออเราจะลองต้มด้วยเกลือดู เพราะเขาบอกว่าต้มแล้วมันทำให้ปอกไข่ง่ายขึ้น ตัวนี้เป็นช้อนที่ได้มาจาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย ซึ่ง เลือกอยู่นานมาก เพราะว่าอะไรหนึ่ง เราอยากได้ก้านเดียวเอามาชงกินกับเมล็ดเจีย นะจ๊ะ แล้วก็ถุงขยะ เออ เป็นถุงขยะที่ได้มาจาก Big C นะ เห็นก็รู้ อุ้ยเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะ แต่ว่าเป็นสาว Big C แล้วก็อันนี้เป็น body lotion ซึ่งอันเนี้ยลดราคาในการใช้สิทธิ์แลกซื้อ สอง ตัวเมื่อกี้ ก็เลยได้ body lotion มา โอ้ย แล้วก็อันนี้อยากนำเสนอมาก เป็นซอสพริกสูตรไม่มีน้ำตาล ช่วงนี้หันมากินกินคลีนนะ จริงๆแล้วอาทิตย์ที่แล้วอะถ่ายคลิปไปคลิปหนึ่งเป็นคลิปทำอาหารคลีนบวกกินคีโต แล้วก็เล่าประสบการณ์ว่าเอ้ยเข้าคีโตมันเป็นยังไงบ้าง แต่รู้สึกว่าเออ กำลังจะลงคลิปกำลังจะตัดแล้วแหละ รู้สึกว่าเอ้ยตัดสินใจออกจากคีโตดีกว่า เพราะว่าไขมันไม่พอ พลังงานไม่มี กินแต่โปรตีนมันไม่ไหว ก็เลยคิดว่าเอ้ยกลับไปเป็น low carb แทนละกัน แล้วก็ตัดน้ำตาลออกให้หมด ส่วนแป้งเนี่ยจะกินเป็นแป้งที่เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ในการแบบว่าเอ่อในการรับประทานเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้ไฟเบอร์ไปด้วยนะ แล้วก็น้ำตาลในเลือดมันไม่พุ่ง เพราะตอนนี้ดื้ออินซูลินหนักมาก และสิวก็ขึ้นสะบัดด้วยนะคะ เอา ไข่ วันนี้ได้ไข่มาในราคา หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท อันนี้เป็นไข่เบอร์ เอ็กซ์ แอล ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเบอร์อะไร ปกติจิมมี่ไม่กินไข่เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะ จะกินเบอร์ศูนย์ ในช่วง สองสาม ปีที่แล้วนะ แต่ว่าหลังๆคือไข่มันแพงขึ้นมากๆ ก็เลย เบอร์สอง ทุกคนเห็นไหม เบอร์สอง นั่นแหละ แต่ว่านี่ก็เพิ่งเงินเดือนจะออกแล้ว ก็เลยไปซื้อไข่มาไว้ จริงๆเงินเดือนก็ออกแล้วแหละ ก็เลยไปซื้อไข่มาตุน เพราะว่าไข่ลูกเล็กรู้สึกว่ามันไม่อิ่ม อืม นะจ๊ะ วันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะทำไข่เจียวหมูสับ อุ๊ย ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่าๆแล้ว โอ๊ย มันดูดกันกับไอ้แมกเนตตัวเนี้ย อึช ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงห้าสิบสองนาที ยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อเช้า นี่ น้ำเปล่ากับชาอูหลง แล้วอีก้นตัวเนี้ยแก้วไทโซ่อะ หายไปไหนไม่รู้ เธอมันคือยางที่แบบเอาไว้รองแก้วเวลามันวางมันจะได้ไม่เสียงดัง เธอเข้าใจ feel ใช่ไหม ตอนนี้คือย้ายหอแล้วมาอยู่ในหอที่มันกว้างขึ้น ตู้เย็นมีที่ทำอาหารมันมีพร้อม ตอนนี้รอที่บ้านส่งหม้อทอดไร้น้ำมันมา กระทะไฟฟ้ามากลับมา ตอนแรกอะอยู่คอนโดเมื่อ สองสาม ปีที่แล้ว ก่อนที่จะย้ายกลับไปที่ขอนแก่น และก็รู้สึกว่าย้ายกลับมารอบนี้จะอยู่ที่คอน เอ่อ อยู่ที่หอพัก ไม่อยากอยู่คอนโดนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยราคามันสูงกว่า แล้วก็เงินประกันเนี่ยจะได้ช้ากว่า ซึ่งค่าใช้จ่ายก็เยอะขึ้น แต่บอกตรงว่าชีวิตมันก็มีรายจ่ายเท่าเดิม เพราะว่าจ่าย เอส เพ เยอะมากๆ ชีวิตที่รู้จัก เอส เพ คือชีวิตที่ ทำอะไรลำบากมากนะคะ แต่ว่า เอส เพ ก็ช่วยชีวิตได้หลายอย่างเหมือนกัน เนาะ แล้วก็ วันนี้เพิ่งไปรู้ความลับมาว่าการไปซื้ออาหารที่ฟู้ดแลนด์เนี่ยราคาดีกว่ามากๆ ไม่ว่าจะเป็น อันนี้เลยซื้อมาจาก Big C นะ ตัวเนี้ยซอสหอยนางรมสูตรคีโต อันเนี้ยเอามาในราคา แปดสิบแปด บาทที่ Big C นะ แต่ว่าวันนี้อยู่ที่ฟู้ดแลนด์เลขหกเลย เห็นเลขหกหรือเลขสามไม่น่าจะเห็นเลขหกเลย น่าจะเห็นเลขหกนะ เฮ้ย คือราคามันถูกมากๆ ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเนาะ สมมติซื้อสองขวดกับซีอิ๊วขาวอันเนี้ย เราก็จะลดไปเลย สี่สิบ บาท แล้วก็น้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวอ่ะอยู่ที่แมคโครกับบิ๊กซีเนี่ย หนึ่งร้อยสอง บาท แต่ว่าที่ฟู้ดแลนด์ที่ เก้าสิบสอง บาท ฉะนั้นถ้าสมมติว่าครั้งหน้าไปซื้ออาหารจะวิ่งไปที่ฟู้ดแลนด์ก่อน ใช่ แล้วก็นัตโตะเนี่ยซื้อมาจากฟู้ดแลนด์ ไม่ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเรากินของดองกี้มันจะมีสูตรหนึ่งที่มันกินง่าย แต่คือตัวเองไม่ได้กินแบบ เขาเรียกว่าอะไร ไม่เคยกินนัตโตะ แต่คือจริงๆแล้วอ่ะเขาบอกว่านัตโตะกินเพื่อเพิ่มพรีไบโอติกให้กับร่างกายให้กับลำไส้ ซึ่งจริงๆตัวเองอ่ะถามว่าเคยกินไหม ไม่เคยกิน แต่ตอนเข้าคีโตนั้นร่างกายท้องเสีย เพราะว่าหนึ่งไม่เคยรับไขมันในปริมาณมาก และแป้งไม่แป้งเนี่ยกินตลอด แต่พอเราตัดแป้งออกร่างกายแบบเอ้ยจุลินทรีย์ที่มันย่อยแป้งอ่ะมันก็จะงงว่าเฮ้ยแป้งไปไหน เราเคี่ยวเข้าคีโตอ่ะสองสัปดาห์ เธอเอ้ยฉันกลับมากินปกติฉันท้องเสียถ่ายเหลวคือแบบเป็นทุกอย่างที่ตอนเข้าคีโตเป็นตอนนี้คือปวดท้องมากๆจนแบบรู้สึกเฮ้ยคิดถูกคิดผิดวะอะไรเงี้ยเออนั่นแหละ เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตแพ็คไข่เข้าตู้เย็นก่อนนะเดี๋ยวยังไงก็ตามจะทำอาหารให้ดูวันนี้จะกินเป็นไข่เจียวหมูสับเมนูเดิม คือคิดอะไรไม่ออกปรบมือไว้ก่อน ตอนนี้นะคิดอะไรไม่ออกปรบมือไว้ก่อน ให้ความรู้สึกแบบว่า มันจะได้ไม่เงียบอืม นั่นแหละแล้วก็วันนี้เดี๋ยวขอปิดกล้องก่อนละกันเนาะเดี๋ยวขอไปจัดของแล้วก็เตรียมทำอาหารนะจ๊ะวันนี้คือพูดตรงๆว่าตอนนี้คือแต่งหน้ามันก็ยังมีความเห็นเป็นขรุขระเรื่องของน้องหลิวอยู่ซึ่งถ้าล้างหน้าออกทุกคนก็จะเห็นว่าเออมันคือความที่แบบว่าเราใช้ยากดปุ่มมาตลอดวันนี้ไม่ได้ใช้มันก็เลยปุ้มขึ้นมาแต่ว่าถามว่ามันลดลงไหมลดลงจากการกินโอเมก้าสาม อาจารย์ช่วงนี้ก็เลยเสิร์ฟ skin barrier ไปเลย คือต้องบอกก่อนว่าทำกับพื้นนะก็คือแบบนั่งอยู่ตรงพื้นเลยแล้วก็เปิดพัดลมไล่อากาศออกไปข้างนอก แบบนี้แหละคือสุดยอดจริงๆหม้อเนี้ยเหมาะมากๆกับการต้มมาม่าแต่ว่าเหมาะกับการทำอาหารไหมตอบได้เลยว่าไม่น้องเขาอะร้อนช้ามากแล้วก็ไม่ได้ร้อนแรงนะคือใช้ไปสักพักหนึ่งเขาจะตัดไฟ วันนี้ลงน้ำมันมะพร้าว ถูกต้อง นะคะไม่เยอะนะประมาณแบบเท่าถ้าปกติถ้าเราทำเลย เฮ้ยแต่ขอตะหลิวแป๊บนึงนะ คือ เออเปิดแล้วกัน ให้ออกไปเต็มๆหลังจากที่กินตรงนี้เสร็จเลยทำตรงนี้เสร็จเนี่ยใช่ไหมก็จะเอาทิชชู่เปียกเปียกมาคลีน นะจ๊ะ โอเค อันนี้เอากระเทียมเราไปลงคือเจียวปกติอันนี้มันเจียวไข่นะใส่อะไรบ้างหนึ่งใส่หมูสับใส่หอมแดงหอมแดงเป็นหอมแดงไทยแล้วก็มีพริกจินดาเนี่ยสามลูก ไข่สามฟอง ปรุงด้วยน้ำปลาสูตรคีโตแล้วก็ ผงปรุงรสไนซ์ที่เป็นสูตรคลีน คือเมื่อสักครู่เนี่ยกระเทียมไหม้แล้วนะ แต่ว่าพอลงไปปุ๊บเนี่ยไข่เจียวมันไม่สุก คือปกติไข่มันต้องฟูขึ้นมาเลยอะ แล้วพอแบบ เจียวไปสักพักมันจะมีความแบบดังติ้งอันนั้นแหละคือกระทะมันตัดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยได้ยินไหมทุกคนไม่รู้ได้ยินไหมนะคือแต่มันมันดังติ๊กคือกระทะมันตัดหรอหรือว่ายังไงคือรบกวนให้ไฟมันแบบสุกได้ไหมก็เลยต้องแบบว่าเออเหมือนกับไข่เจียวผัดหมูอะ มันไม่ใช่ไข่เจียวเลยมันคือหมูผัดไข่ ที่ใส่พริกกับหอม อืมนั่นแหละ เฮ้ยวันนี้ครบรสนะเพราะว่าอะไรมีซอสพริก มีซอสพริกปกติกิน สามสี่ วันที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีซอสพริกเลยแล้วก็วันนี้ไม่ได้หุงข้าวเองนะจะลงไปซื้อข้าวก้อนมันจะมีร้านข้าวก้อนขายอยู่ก้อนละแปดบาทเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ นะถ้าเป็นข้าวหอมมะลิสามก้อนน่าจะยี่สิบหรือสิบห้าบาทไม่แน่ใจ แต่อะไรคือรู้สึกหงุดหงิดมากที่เตามันไม่ร้อนแรงอ่ะอันนี้ปรับเบอร์อะไรนะก็เลยแบบเออให้ที่บ้านแบบส่งหม้อไฟฟ้ามาเป็น เป็นเป็นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็กระทะเชฟกระทะที่เป็นแบบกระทะไฟฟ้า นั่นแหละเพราะว่าไฟนั้นจะน่าจะประมาณ สองพัน วัตต์ได้ ซึ่งก็น่าจะกินไฟแฟตอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วจะรีวิวให้ดูมันเป็นอะไรไงแต่ว่าอร่อยมากอันนี้อร่อยมากๆทำอะไรมาแล้วเราชอบมากเสร็จแล้วเป็นไข่เจียวหมูสับที่ค่อนข้างที่จะเละนิดหนึ่งนะวันนี้แล้วก็โรยด้วย ซอสพริกไม่มีน้ำตาล โอ้ my god มันครบรสมากแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะไว้เจอกันใหม่ ไม่รู้ว่าวันไหนเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะตัดคลิปเสร็จไหมขออภัยที่ลงคลิปช้าสวัสดีทุกคนนะครับรักษาสุขภาพด้วย